พรรคเพื่อไทยมีการเผยแพร่หนังสือการลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยของนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโดยมีเนื้อหาว่าเรียนเพื่อนสมาชิกพรรคเพื่อไทยผู้สนับสนุนพรรคและพี่น้องประชาชนทุกคนวันนี้ดิฉันตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยความตั้งใจว่าเป็นการเริ่มต้นยกเครื่องพรรคเพื่อไทยตามที่ดิฉันประกาศไว้เมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาด้วยวิสัยทัศน์ใหม่กล้าหาญในการเปลี่ยนแปลงเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงปัจจุบันเราอยู่ในยุคที่สังคมโลกเปราะบางซับซ้อนอ่อนไหวคาดเดาได้ยากประเทศไทยอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญที่สุดในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงดังนั้นพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคการเมืองหลักของประเทศจึงจำเป็นต้องยกเครื่องพลิกโฉมเปลี่ยนโครงสร้างกระบวนการและวิธีคิดใหม่ทั้งหมดเพื่อให้พรรคสามารถชนะการเลือกตั้งแล้วไปยกเครื่องพลิกฟื้นประเทศไทยต่อไป ดิฉันเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงพรรคเพื่อไทยต้องเริ่มต้นโดยเร็วที่สุดดิฉันจึงเลือกการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อเปิดโอกาสให้พรรคยกเครื่องได้อย่างอิสระและสร้างพรรคใหม่ที่สมบูรณ์แบบแม้ดิฉันลาออกในวันนี้แต่ดิฉันยังเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและจะร่วมกับพวกเราทุกคนสร้างพรรคเพื่อไทยยุคใหม่ที่พร้อมยืนเคียงข้างประชาชนและทำงานอย่างเข้มแข็งเพื่อประเทศชาติที่รักของเราทุกคนซึ่งภายหลังการมีหนังสือลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยของนางสาวแพทองธารชินวัตรวันนี้ที่พรรคเพื่อไทยครับก็มีการเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคและสสเพื่อแจ้งถึงการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยของนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโดยตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีแกนนำพรรคอาทินายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนายสมศักดิ์เทพสุทินนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นายวิสุทธิ์ชัยนรุณนางสาวสุดารัตน์หวังสุภกิจโกศลและสสทยอยเดินทางเข้าร่วมการประชุมทั้งนี้นางสาวแพทองธารเดินทางเข้าพรรคในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีโดยได้มีการยิ้มทักทายสื่อมวลชนก่อนขึ้นไปร่วมประชุมกับกรรมการบริหารและสส นายวิสุทธิ์ชัยนรุณครับสสบัญชีรายชื่อและประธานสสพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมว่านางสาวแพทองธารพูดชัดเจนตั้งแต่วันเปิดตัวผู้สมัครสส เมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาว่าต้องการให้พรรคเดินหน้าและมีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อให้พรรคได้มีการเปลี่ยนผู้บริหารรวมทั้งมีการปรับปรุงทุกอย่างตั้งแต่กรรมการสรรหาทีมที่ช่วยปราศัยหาเสียงของผู้สมัครทุกคนนางสาวแพทองธารต้องการให้เป็นรูปแบบคณะกรรมการทั้งนี้คณะกรรมการบริหารพรรคชุดปัจจุบันจะรักษาการไปก่อนและจะมีการเลือกตั้งใหม่ภายในเดือนพฤศจิกายนก็ไม่มีอะไรเป็นที่กังวลเพราะเป็นความตั้งใจของนางสาวแพทองธารชินวัตรมานานแล้วเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมจึงได้ตัดสินใจว่าจะลาออกในวันนี้ซึ่งเหมาะสมที่สุดและมีการชี้แจงที่มาที่ไปจะได้ทำความเข้าใจว่านางสาวแพทองธารยังอยู่พรรคเพื่อไทยเหมือนเดิมไม่ได้ทิ้งพรรคไปไหน เรื่องนี้ทุกคนบอกสารพัดบางคนก็นึกไปเองว่าคนนั้นบีบคนนี้บีบไม่มีใครบีบนางสาวแพทองธารเพราะมีความตั้งใจว่าต้องการให้พรรคเดินหน้าและสนับสนุนการทำงานของพรรคในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างเต็มที่ก็ไม่มีอะไรเป็นข้อกังวลผู้สื่อข่าวถามว่าข้อบังคับพรรคไม่ได้ห้ามเรื่องมาตรฐานจริยธรรมใช่หรือไม่นายวิสุทธิ์กล่าวว่าไม่ได้ห้ามไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ก็คิดว่าเพื่อไม่ให้ใครมีปัญหาหรือไปร้องเรียนอะไรรวมถึงคนที่ปรารถนาดีต่อพรรคก็ไม่อยากให้เป็นข้อกังวลในการทำหน้าที่ของหัวหน้าพรรคเมื่อถามว่าเป็นเพราะเหตุผลที่มีการประเมินว่าจะยุบสภาก่อนครบสี่เดือนหรือไม่นายวิสุทธิ์กล่าวว่าเป็นการเตรียมความพร้อมมากกว่าในการสรรหาผู้สมัครและทำหน้าที่ทางการเมืองเพราะต่อจากนี้ไปสมาชิกพรรคจะออกไปปราศัยพบปะและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนว่าหากพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลต้องการให้ทำอะไรเรามั่นใจว่าพรรคจะเดินหน้าได้อย่างเต็มที่เมื่อถามว่านางสาวแพทองธารยืนยันใช่หรือไม่ว่าครอบครัวชินวัตรยังสนับสนุนพรรคเพื่อไทยต่อไปนายวิสุทธิ์กล่าวว่าแน่นอนว่ายังอยู่และอยู่เบื้องหลังเพื่อที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่เพราะเมื่อลาออกจากหัวหน้าพรรคแล้วก็ยังคงทำงานในฐานะสมาชิกพรรคและเป็นหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยเมื่อถามว่าได้มีการพูดถึงหัวหน้าพรรคคนใหม่แล้วหรือยังนายวิสุทธิ์กล่าวว่ายังตอนนี้ให้รักษาการก่อนส่วนเรื่องหัวหน้าพรรคคนใหม่กรรมการบริหารพรรคและสสพรรคจะต้องพิจารณาร่วมกันเพื่อเป็นมติของพรรคเมื่อถามว่ามีการประเมินหรือไม่ว่าหากนางสาวแพทองธารไปอยู่ข้างหลังจะกระทบกับจิตใจสสจะทำให้เกิดการไหลออกอีกหรือไม่นายวิสุทธิ์กล่าวว่าที่ไหลออกก็ไหลออกไปหมดแล้วไปเพราะอะไรสื่อก็รู้ดีอยู่แล้วซึ่งวันนี้คนที่เข้ามาใหม่ก็เยอะแยะบางเขตก็มีคนเข้ามาแสดงตัวเป็นผู้สมัคร สี่ถึงห้า คนซึ่งก็อยู่ในการพิจารณาคัดเลือกของพรรคไม่มีความกังวลอะไรคนที่ออกไปตนก็เข้าใจเพราะผิดพลาดในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็อยากจะลงอีกแต่เราต้องมาดูว่าอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วก็ไม่สามารถส่งไปเดินในพื้นที่ได้เราก็มีการพิจารณาคนรุ่นใหม่เข้ามา จากนั้นเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับทางด้านของนายสรวงศ์เทียนทองรักษาการเลขาธิการพรรคแถลงภายหลังการประชุมสสพรรคว่าวันนี้นางสาวแพทองธารเชิญสมาชิกพรรคมาประชุมเพื่อบอกความในใจและเหตุผลที่จะต้องลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยยืนยันทุกอย่างยังอยู่ในคอนเซปต์การยกเครื่องพรรคเพื่อไทยยกเครื่องประเทศไทยที่ประกาศไว้ทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลงเราก็ขยับและเตรียมความพร้อมที่จะสู้ศึกเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในอนาคตสำหรับบทบาทของนางสาวแพทองธารท่านยังเป็นสมาชิกและเป็นหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยยังทำงานคู่กับพรรคเป็นเสาหลักสำคัญในการเลือกตั้ง นายสรวงศ์กล่าวนะครับว่านางสาวแพทองธารถูกคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้พ้นจากตำแหน่งประเด็นจริยธรรมเพื่อไม่ให้เรื่องดังกล่าวเป็นเครื่องมือทางการเมืองมาขู่สสพรรคเราผู้สมัครของเราในการดึงตัวในอนาคตและรักษาพรรคไว้เพราะมองว่าหากสามารถทำอะไรได้ที่เป็นการรักษาพรรคไว้ก็จะทำจึงลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคพรรคจะประชุมใหญ่วิสามัญพรรคเพื่อไทยเพื่อสรรหาหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่โดยเร็วนายสรวงศ์เชื่อว่าการลาออกของนางสาวแพทองธารจะไม่ทำให้พรรคแกว่งใครจะเป็นผู้นำพรรคนางสาวแพทองธารก็พูดว่า support ตลอดเพราะเราเองได้ฟังเสียงจากประชาชนมาและสมาชิกพรรคทุกอย่างต้องเดินหน้าต่อไปและหัวหน้าเองก็เสียสละที่จะลาออกจากตำแหน่งและพร้อมยืนยันที่จะอยู่คู่กับพรรคต่อไปเมื่อถามว่ากังวลว่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้สสไหลออกมากขึ้นหรือไม่นายสรวงศ์กล่าวว่าถ้าใจอยู่ทุกคนก็อยู่ถ้าหมดใจแล้วก็ไม่มีปัญหาพวกเราให้เกียรติซึ่งกันและกันตนยืนยันว่ามีไหลออกก็ต้องมีไหลเข้าทุกวันนี้ทุกคนและกรรมการสรรหาก็ประชุมกันทุกวันมีการสัมภาษณ์คนใหม่ๆอยู่ทุกวันตนมองว่าการเมืองขึ้นอยู่กับอุดมการณ์และความตั้งใจในการทำงานมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงมีออกก็มีเข้าไม่มีปัญหา